มาค่ะพี่น้องกินเช้าขนมเส้น ผักกันจองเด้อจ้า น้องกวิทบ่ทันตื่น ไม่ได้กินผู้เดียวน้องกวิทบ่ทันตื่น บ่เสียให้แน่เจ้า ตากวย ตากวย โอ้ยบ่ได้เอาส้มมาเนาะ เอาส้มมาตะเกียบนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กับจองเพิ่นเก็บมาใหม่ๆกลับมาหา นั่งกินผู้เดียว หาน้องไปวิทย์บ่ไหว เจ้า ใส่เน็ตเจ้าของมันบ่ อืม
มันก็มีแต่ละบ่ได้ง่วง
เอาไปใส่เน็ตเขา
สามี
ก็แห้งหลาย ลูกโดด กล้ากินยานเผ็ด ล้อมือไว้ เด็ดเน็ตแห้งดีบ่ หมุนในเที่ยวบ่ บ่หมุน
มันได้เยอะมาก
เดือนละสองร้อยเท่านั้นว่า
มันก็
ฮะ
ก็
จ้า มันไปกดทำไมสิ ผมเฮ็ดใหม่ได้มั้ยเจ้า ผมเฮ็ดโทรศัพท์ขอให้แม่ บอกมันละมันเสียงกินว่า ว่ามีฝัน อืม ใส่มันเหนียว พริกอ่อนค่ะ ลูกโดด มามากิน นี่ไก่แม่นึงเพิ่นมากินเลย ไปทอด
แต่ ยังไงแบบหน่อย
หลานบ้านเนี่ยกิน เอาไปกินเพื่อนเอามากินกลับวะ
มันน้อย
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง โอ้ย ซื้อไก่ทอดมาเมื่อคืนนี่ ไก่ตัวหลงไงไก่ในเมียงเนาะ ผักอันนี้แซ่บแซ่บ มันซื้อมาสดๆมันลวกแล้วมันแซ่บเนาะ มันเหี่ยวผักมันจงไหมสอง อ่อน ต้มยำต้มจาน โดดหมดละ โดดพี่เอ็นหอมหอม บ่เผ็ด อันนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยตรงนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อน้องโควิดบ่ทันได้ตื่นเลยบ่ได้มากินน้ำนอนตาแหวตานอนแหว พบกันใหม่จ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า